สวัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิว card holder นะคะ จากแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่เหมือนกันรวม สาม ใบไว้ในใบเดียวนะคะอ่ะนี่นะคะก็คือรุ่นนี้นะคะ เอ็ม หกเก้าสี่สามหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตากันก่อนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก้นกระเป๋า แล้วก็ด้านบนกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือด้านหน้านะคะก็จะมีสแตมป์คำว่าหลุยส์วิตตองไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ใช้สำหรับใส่การ์ดได้นะคะ เป็นช่องที่ใส่การ์ดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องนี้นะคะ อีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องลับพิเศษนะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ หมุดนะคะ ก็จะแต้มว่าหลุยเหมือนกันนะคะ หมุดก็จะมีฝั่งเดียว ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องซิปนะคะ เป็นแบบนี้ ช่องซิปยังไม่พอยังมีฮุกให้อีกด้วยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาฮุกนะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์สแตมป์นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไว้ใส่การ์ดได้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่ของจุกจิกใส่การ์ดได้อีกเหมือนกัน ทำไมกุ้งถึงบอกว่าเป็นการรวมหลายๆใบไว้ด้วยกันนะคะ ก็สำหรับบางคนที่ชอบใส่การ์ดเป็นใบปิดเปิดแบบนี้ หรือบางคนที่ชอบใส่การ์ดแบบสอดเลย แบบหยิบเข้าออกได้เลย ไม่ต้องเปิดปิดซิป หรือบางคนที่ชอบแบบเป็นซิปก็มีให้นะคะ แถมมีฮุกให้อีกด้วย ซึ่งช่องนี้ใส่การ์ดใส่เหรียญได้เลยนะคะ อ่า เรามาดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวานะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม เซนนะคะ จากบนลงล่างนะคะ จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ความหนาของกระเป๋านะคะจากซ้ายถึงขวานะคะ จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหา card holder อยู่นะคะ สำหรับนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ